ครับผู้คนก็อยู่กับผมแรมโบนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมก็จะมาไต่แรง สี่ วี สี่ นะครับ จัดอันดับนะฮะ หกสิบ ดาวนะ เกมแรกนะครับ เราจะเล่นในส่วนของก๊อกสิบแปด หรือว่า จี สิบแปด ที่ทุกคนรู้จักกันนั่นแหละ แต่ก็ไม่รู้นะ มันก็แล้วแต่คนจะเรียกกันนั่นแหละครับ มานี่ เราจะดูว่าตัวไหนที่แหลมๆเราจะจัดการมันก่อน นี่ไง มันแหลมใช่ไหมไอตัวนี้มันแหลม มันแหลมใช่ไหมมันแหลม โอ้ยิงไม่โดนเนี่ย เมื่อกี้ยิงนกตายไปแล้วสองตัว อุ้ยนั่งลงแป๊บ นั่งลงแป๊บ โอเค ลงไปหนึ่งครับ มันไปทางไหนวะเนี่ย เพื่อนมันอยู่ไหน อ๋อ อยู่ข้างๆ จุก อยู่ข้างๆเหรอครับ อยู่ข้างๆเหรอครับ มาดิ มันพันยาอยู่นะครับ เราก็พันกลับดีครับผม นี่แหละคือข้อดีของโมโค อ้าว เสร็จไปอีกสองครับผม เหมือนจะมีตัววิ่งลงมาจากบนเขาว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยทางนี้แป๊บหนึ่ง น่าจะเหลือตัวสุดท้ายแล้วครับตรงนี้ เพื่อนเราขอได้ไปเพื่อนตัวสุดท้ายเนี่ย มานี่มานี่ เมื่อกี้ใครเปรี้ยวนะ ได้ยินข่าวว่า เปรี้ยวเหรอครับ ได้ยินข่าวว่าเปรี้ยวเหรอ ในคอมอาจจะเล่นยากหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นปืนพก ในคอมจะเล่นง่ายก็ในส่วนของปืนลูกซอง แล้วก็ เอส เค เอส พวกนี้ขึ้นไป มาแล้วครับ อุ้ย เอาเรื่องว่ะ ผมจะขึ้นไปข้างบนเลยนะ ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นเลยครับ ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ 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 เอ้ย หัวแดนไปหนึ่งอุ้ย ไอวอลก่อน เอ้ย ดันไปสอง ดันไปสองแล้วนะครับ ตัวที่สามนี่ไง เออ เฮ้ย หัวแดนไม่ล้ม โอ้โห โดนเพื่อนล้านอ่ะ ดูสิ โอ้โห ทุกคน อุ้ย นี่ไงเนี่ย ตัวที่ผมขอนะครับ เอ้ย หัวแดนไปสาม อยากรู้ใช่ไหม คือนี่มันแหลง จัดอันดับ สี่ วี สี่ ฮีโรอีก หกสิบ กว่าดาวจริงๆเหรอครับนี่ จริงหรือไม่จริงครับ จบเกมไปดูกันดีกว่า <laughs> ไม่รู้ได้ว่าว่าจะเป็นยังไง แหมแหมแหม ก็ฝีมือมันต่างระดับกันขนาดเนี้ย มันก็ดูอาจจะเล่นง่ายๆหน่อย เอาวะ ข้างบนแม่งโดนแล้ววะเฮ้ย จะอ้อมดีกว่า อ้อมขวามานี่ ขึ้นข้างบนไปด้านซ้าย สวัสดีครับ เหมือนจะอยู่อีกบ้านหลังหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ใครมันเปรี้ยว เดี๋ยวเดี๋ยว สรุปแล้วเป็นทางไหนกันแน่นะ อ๋อ ตรงนี้ไง อ๋อ ไม่แดนหรอก ไม่แดนหรอกครับ ไม่แดนใช่ไหม พี่จะส่งเสริมให้แล้วกันนะครับ เอ้ย ดูสิมันรอดว่ะเฮ้ย มันรอดว่ะ ไม่ได้แดกผมหรอกครับ เอาหัวแดนแล้วครับหัวแดนแล้ว นี่ไงเขาเรียกว่าหัวแดนนี่แหละไงเขาเรียกว่าหัวแดน นี่ไงหัวแดนไปอีกสอง ซ้ำหน่อยละกัน เฮ้ย มาอีกหรือเปล่าวะโอเคตอนนี้เพื่อนเราเก็บไปหมดแล้วนะครับ หลายคนบอกว่าพี่ครับพี่เล่น เอ็ก เอ็ม แปด นะครับ ได้เดี๋ยวจะเล่นให้ดูเนี่ยนี่ก็คือสาเหตุที่ผมไม่อยากเล่นนะครับทำไมผมไม่เล่น เอ็ก เอ็ม แปด ดูได้นะครับ เฮ้ยนี่ไงเนี่ย นี่เหรอครับเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอครับ หัวแดนไปอีกหนึ่งฮะเสร็จไปหนึ่งเสร็จไปหนึ่ง แหมแหมแหมเดินมาอย่างนี้ก็หัวแดนได้นะครับ นี่ไงด้านขวาด้านขวาเรามีอะ อยู่ข้างบนผมต้องได้ว่ะ ผมต้องได้เว้ย ผมขออุ้ยโอ้ย ผมโดนลัดโอ้ น่าจะให้ผมนะ ดูจากทรงผมน่าจะครบสิบคิวละ แต่เก้าคิวมันก็คงจะบอกคือโอ้โหไม่ไหวเลย <laughs> ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ โอเคมาดูกันดีกว่าว่ากี่ดาวนี่นะครับตอนนี้ผมหกสิบสามดาวละ มาเราเล่นอีกเกมหนึ่งดีกว่า มาเกมที่สองเป็นแมตช์ก่อสวรรค์นะอ้าว นี่เหรอเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอครับ แหมแหมแหม มาเดินรับกระสุนอย่างนี้ไม่ได้นะ ทำแบบนี้ผมก็แย่อะสิเออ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 บังได้เลยดักวะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นก่อนพ่อหนุ่มใจเย็นก่อนพ่อหนุ่มใจเย็นก่อน โอเค เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งมาดิ อ้าวมันแสบไปทั้งหัวใจโดนยิงอย่างเงี้ยสโต้ผู้สาวผู้สาวโอ้ผู้สาวดาวไปแล้วอ่ะดูสิ สู้บ้านสู้บ้าน เรียบร้อยฮะ มาสำหรับเกมที่สองครับผมเอ่อจะเล่น เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ เอ็ม พี ไฟว์ นี่คือมันเป็นปืนที่ดีมากเลยนะ ข้อดีของมันก็คือแบบมันเป็นปืนลูด เอาไว้ชาร์จแล้วก็ เอาไว้ยิงระยะไกลก็ได้นะเฮ้ย มาละมาละข้างหน้านี่แหละ วิ่งครับผมวิ่งแล้วนะ ตรงไหนวะเนี่ยทำไมเขาเจอคนทำไมผมไม่เจอวะ ไม่ได้ไม่ได้มันล่วงไปสองแล้วมันล่วงไปสองแล้ว ซ้ำ ลูกสองเหรอขอแป๊บนึง ไงไงเนี่ย หัวไหมหัวไหม ไม่หัววะ ตะกี้แบบโอ้โหยิงว่าว สับเป็นปืนหลักเป็นลูกซองแล้วครับ นี่เหรอครับ เออเฮ้ย โอ้ดูดิยิงหัวโคตรคมเนี่ยนี่แหละเขาเรียกว่าจัดอันดับ สี่ วี สี่ หกสิบสี่ดาวของจริงเลยเหรอครับเนี่ย โอ้โหกระดิกแค่ขนตูดนี่คือแบบล่วงเลยเหรอครับหัวโยกไปดิ แหมแหมแหม ไอชุดดำใช่ไหมมันทำผมเมื่อกี้ เดี๋ยวมึงโดนแน่ ผมจะเอาคืนแน่ทุกคนดู ดูผมจะเอาคืน อ่าอ่าไม่มีอะไรนะผมผมหมายถึงเกมหน้านะครับไม่ใช่เกมนี้ มาเกมนี้เราเราเล่นอะไรดีวะ นี่ของเราไม่ตกนี่ว่าผมลืมผมนึกว่าผมตาย <laughs> เราดาวเฉยๆนี่ว่าเฮ้ย มารอบนี้ลูกซองพร้อมป่ะเฮ้ย อ้าวคือเป็นจังสันดอฮันดีเนาะ คือเป็นจังสันดอโอ้โหดูคนดิ ทีมเราอ่าตอนนี้ตอนนี้ดาวไปสองคนแล้ว เออหัวแดนไปหนึ่ง สามหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ตอนนี้เหลือเหลือเราคนเดียวนะ ทุกคนครับเดี๋ยวพี่จะเปิดโปร มาแล้วมาแล้ว ดูเลือดผมโอ้โห อย่าลูกซองมาอย่าลูกซองมาชาร์จผมนะไม่เอา อย่าอย่าอย่าหัวแดนไปหนึ่ง สามแป๊บสามแป๊บ มามามีใครจะแหลมมาอีกไหม พี่ขอพันยาแป๊บหนึ่งครับน้อง มีใครจะแหลมไหม ไอ้วอก่อน โอ้โหไม่คุ้มเลยว่ะไม่มีไอ้วอให้ผมเลยอะต่อยอดไม่ได้ละ ชิบหายละ อุ๊ยนี่ไง จะวัดหัวเหรอ นี่เหรอครับจะวัดหัวเหรอครับจะวัดหัวเหรอครับ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมไปไม่ได้ แหมแหมแหม แอบอยู่ข้างหน้าเหรอนี่ น่ากลัวน่ากลัว มานี่จะได้รู้ว่าสเต็ปการเล่นเขาเล่นยังไงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตั้งหลักก่อน เขาเรียกว่าหยอกหยอก หยอกเสร็จแล้วใช่ไหม ทุกคนจะเห็นลูกซองเข้าหัวไหมครับดูนี่นะฮะทุกคน เออมาสับเป็นอีกปืนเออ แหมแหมแหม ลุมสี่ตัวผมก็แย่อะสิครับดีนะที่เขาที่เขาเข้ามาทีละตัวเนี่ยถ้ามาสี่ตัวที่ผมอาจจะไม่รอดนะ มีใครจะแหลมไหมครับเอ้ยนี่ไงแหลม นี่เหรอเนี่ยเปรี้ยวเหรอครับเปรี้ยวเหรอครับยืนวัดกับผมนะ โอ้โหไม่ได้นะครับนี่ นั่นขวาเข้าอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวอ้อมซ้ายเลยละกัน อุ้ยนี่ไงเนี่ยข้างหน้าเรามี ลุกนั่ง โอ้ไม่ติดอ่ะอุ้ย โอ้ยโดนเอเคอัดตัวจนแตกอ่ะเฮ้ย อ่าไอชุดดำนี่หว่า เฮ้ยดูมันทำผมสิ no no เอาอ่าได้ไอหนวดขาวๆใช่ไหมเออไอหนวดขาวๆ กับไอชุดดำได้ดูดิ อ้าวล้อเลียนกูเข้าไปล้อเลียนกูเข้าไป จัดไปผู้สาว เกมนี้เจ๊ต้องแบกแล้วป่ะ ยังไงเจ๊อ่ะเจ๊จะตายหมอกเหรอเอาเจ๊เจ๊ โอ้ยโอ้โห นึกว่าเจ๊จะตายหมอกนึกว่าเจ๊จะพีชีพไปเกมใหม่ซะละ เอาหน่อยดิเจ๊โปเข้าหัวเข้าหัวเออเมื่อกี้เข้าหัวไปสิบเมตรอ่ะไม่ตาย ปิดไปได้ยังไง แหมแหมแหมเจ๊เขาอาจจะรีบร้อนก็ได้นะครับใครจะไปรู้เลยนะครับทางนู้นคือ น่ากลัวอยู่นะค่อนข้างจะเล่นเป็นเกมนี้ค่อนข้างจะตึงกันด้วย อุ้ยหวดกันยับเลยอะ ผมว่าผมตามไปข้างหลังดีกว่า เต้นรอดีกว่าวะ <laughs> พอดีว่าง
เล่นน้ำควยอะไรเนี่ย
ฮะเอียงเกาะ เมื่อกี้บอกเอียงเกาะเฮ้ยแป๊บหนึ่งตอนนี้ไม่ใช่เวลาตอนนี้ไม่ใช่เวลา ตอนนี้พี่โดนลุมป่ะเลือดเลือดพี่เหลือแค่ห้าอ่ะสเต็ปจุกจุกกันลงซ้ายขวาซ้าย ขวาสะบัดหักยิงปึ๊กหลบปึ๊กเอ้าไอ้หัวขังสเต็ปจุกเอ้าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มันกดเข้ากระเป๋าทำไมวะเนี่ย โอ้จบแล้ว แหมแหมแหมเล่นซะใหญ่เลยนะเมื่อกี้ เมื่อกี้รู้สึกว่าเขาน่าจะพูดว่าอะไรนะ เล่นทำ ควยอะไรสักอย่างนี้แหละครับ แม่ ผมสุ่มเจอผู้หญิงที่เป็นเมนเหรอครับ เหมือนเจ๊บอกว่าเจ๊แบกไม่ไหวละเจ๊น่าจะเป็นเมนนะฮะ <laughs> ผมรอเล่นครับ มามามา ข้างหลังได้ยินข่าวว่าจะได้เปรียบใช่ไหมผมขอหัวเน้นๆแล้วกันนะครับหัวแดนไปหนึ่ง เหมือนจะมีตัวมานะครับ มันอยู่กับเพื่อนนะจริงๆด้วย
เจ็บมากเลยเข้าดิเข้าดิเจ็บเลยเจ็บมากอ่ะมันทุบกันอยู่
ครับครับโค้ชสั่งแล้วครับโค้ชสั่งแล้วเข้าดิพวกมึง
ไม่ใช่ค่ะ
เอาเอาเออโค้ชสั่งแล้วต้องเข้า แหม ได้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 นี่นี่นี่เขาอยู่งานวัดหรือเปล่าวะ อ้าวอยู่งานวัดหรือเปล่าเนี่ย
ลายพราง
แหมแหมแหมอาจจะอยู่โรงเรียนก็ได้นะไม่ใช่งานวัด
กู
โอเคตอนนี้เจเขาปิดไมค์ไปละ เกมนี้นะครับผมจะเป็นเกมที่วัดนะครับว่าผมจะขึ้นดาวที่หกสิบสี่หรือเปล่านะครับ ถ้าน้องๆคิดว่าพี่สามารถขึ้นได้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ วินี่ไง อ้าวหัวแดนแต่ว่าไม่ดาววะ ใส่พระวัดอะไรไว้น่ะ อุ้ย โอ้ยิงตีนนะตะเกีย เออโอ้โหหมวกบิน เฮ้ยยิงหัวโคตรคมนะไอชุดดำอ่ะโอ้โหเกิน โอ้เดี๋ยว <laughs> หล่นว่ะ ซ้ำไม่ค่อยโดนเลยว่ะเฮ้ย นั่งซองเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเฮ้ยคนละเรื่องละ ไหนไหนไหนมีใครมีใครแหลมไหมแถวเนี้ย ผมชอบไอ้คนที่มันแหลมแหลมนี่ไงเอ้ยหัวแดนหนึ่ง ชอบชอบชอบอะไรนะชอบแหลมแหลมใช่ไหม ชอบแหลมมาคนเดียวเนี่ยผมชอบอ่ะเฮ้ย ไอ้นี่หัวแตกทัวร์ป่ะอุ๊ยเข้าแค่แปดว่ะเฮ้ย ไม่ได้แล้วทุกคน เช็คอ้อมแป๊บหนึ่งโอเคตรงนี้ไม่มี อ่าเหมือนจะแหลมแล้วใช่ไหมแหลมแล้วใช่ไหมเป้งหัวแตก เหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายครับผม อ่ะพอจะรู้แล้วแหละมันอยู่ไหน มานี่ ทุกคนกล้าพนันกับผมไหมถ้าผมยิงหัวได้ทุกคนต้องกดไลค์ให้ผมนะครับ อ้าวไปแล้วครับตอนนี้เหลือผมกับเจ๊นะฮะ เก็บไอวอลแป๊บหนึ่ง เอ้ย โห หมวกบิน ยิงหัวโคตรคมอ่ะ คืออันที่จริงนะครับแรงแรงนี้มันไม่ได้เล่นง่ายนะครับแต่เพราะเป็นว่าฝีมือพี่มันแตกต่างระดับกันเกินไปมันก็เลยเห็นแบบเล่นง่ายๆอย่างเช่นแบบนี้นะฮะดูนะเป้งอุ้ย ไม่เป้งกันไหมเออนี่แหละครับเขาเรียกว่าของแท้ โหดของนี้ไม่มีอีกแล้ว <sighs> ไม่ไหวเลยอะครับดูดิ ทุกคนก็คิดยังไงนะครับกับการเล่นครั้งนี้ของผมนะอย่าลืมคอมเมนต์ได้เลยนะครับ มามาดูดีกว่า อ่าเราขึ้นดาวที่หกสิบสี่ได้แล้วนะครับผม แม่เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนนะ แหมแหมแหมทุกคนจำไอเกมที่แล้วใช่ไหมครับไอที่ชื่อ B D B พานอสนะครับ อยู่ๆเขาขอเข้าทีมผมมาแล้วบอกว่าโปรหรือเปล่าครับอันที่จริงนะผมไม่ได้เล่นโปรนะครับ คือผมงงเลยอะจู่ๆร้องผมโปร <laughs> แหมแหมแหมก็คนมีฝีมืออะเนาะก็ให้ผมขิงซะหน่อย <laughs> โอเคครับทุกคนขอบคุณที่มาดูคลิปนี้นะครับบ๊ายบายครับ
Things we keep inside. I know I'll be alright, I'll fight with will and time. Yeah, I won't lose my Wake up and every day told me a promise that I would make it one day as an artist. Music's the only thing keeping me honest. I know that I want it, I'm hoping I got it. Addicted to all this remotely.